วันนี้เรามา ทำวิธีเชื่อมจอจอยกับ Genshin Impact ใน iPad นะครับ ใน Android ทำไม่ได้นะ
โอเค
iPad กับเป็น iPhone เท่านั้นเนาะสองอย่าง
ครับผม ก็เดี๋ยวเข้า
ก็
setting ก่อน
เข้าไปที่ setting ของตัวเครื่อง
ปึ๊บ
iPad ก่อน
อ่า แล้วก็
กดแชร์จอยให้เรียบร้อย
กดแชร์จอย
กดนะครับปุ่มนี้ค้างพร้อมกับปุ่มแชร์ ปุ่มโลโก้พร้อมกับปุ่มแชร์นะ
ครับ แล้วก็เปิดบลูทูธนี่
นี่นี่ให้
มันจะกระพริบ
มันจะกระพริบ นี่กระพริบแบบนี้
อ่า แล้วมันจะขึ้นมานะครับ
จะขึ้นแบบนี้เลย
แล้วก็เชื่อมเลย
บลูทูธกดเชื่อม
ปึ๊บ
เชื่อมเสร็จแล้วจอยก็จะหยุดกระพริบเราก็จะใช้ได้แล้วทีนี้ ต่อไปเข้าไปในเกมนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มาที่เกม อ่ะ
เข้ามาในเกมเลย แต่ต้องเข้าไปตั้งค่าในเกมอีกหนึ่งอย่าง ใช้ได้ทั้งจอยทั้ง พี สี่ ทั้ง พี ห้า เลยนะ วิธีทำคือเหมือนกันเป๊ะเลย นี่ พอเข้ามาในเกมนะครับ กดไปที่รูปไปมอนนี่ ตั้งค่าเข้าตั้งค่านะ นี่ตั้งค่าที่เป็นรูป confirm ตรงนี้ นี่เขาจะมีให้เลือกอยู่ตั้งแต่อันแรกเลย การควบคุม ประเภทการควบคุม ปรับลงมาเป็น controller
อืม
เราก็จะใช้ได้แล้วทีนี้
อ่า ใช้ได้แล้วครับ
เล่นมันจะเล่นเหมือนใน พี สี่ เลยทุกอย่าง
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยว
เงียบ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 
จอย พี ห้า บ้าง อ่า ยกเลิกอุปกรณ์ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ พี ห้า เหมือนกันเลย
นี่ครับ กดแชร์เหมือนเดิม กดปุ่มโลโก้กับปุ่มแชร์พร้อมกัน อ่ากระพริบแล้วกระพริบเหมือนกันเลยครับ
อืม
จังหวะกระพริบมันจะเหมือนกัน
มันก็จะมา DualSense
นี่ DualSense ถ้าจอ พี สี่ จะชื่อว่า DualShock นะ DualShock สี่ ถ้าของ พี ห้า จะชื่อ DualSense เชื่อมแล้วก็จะหยุดหยุดกระพริบตรงนี้
อ่าเชื่อมแล้ว ครั้งนี้ก็เข้าไปที่เกม
เหมือนเดิมเข้าไปที่ตัวเกมเหมือนเดิมครับ อันนี้ นี่อันนี้มันก็จะใช้ต่อไปเลยเพราะว่าเราตั้งไว้แล้วเหมือนเดิม
อ่า เราตั้งไว้แล้วตั้งเหมือนเดิมอีกรอบนึง
ใช่ นี่อันนี้
กดตัวนี้ อ่า อ๋อใช้จอยป่ะ
เออใช้จอยอยู่ลืมใช้จอยอยู่
<laughs>
กดปุ่มเมนู สัมผัส พี ห้า นี่มันดีจริง นี่
นี่ครับ
นี่ถ้าเป็นโซนสัมผัสอยู่ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมกดเป็น controller เสร็จแล้วทีนี้ก็ใช้จอยเลย
เสร็จแล้ว
นี่
โอเค เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ ช่อง gameconsole รังสิตด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ